ไม่ได้มาก็คือไอ้มาทำแล้วชิ้นมาก็คือ
ได้หั่นแหละ ได้อยู่
ได้มาเยอะคือเขาจะไปห้ามมา
ได้ข้าวโพดมาพี่น้อง
คนน้อย
สบายดี
อันเจ้าปลูกแล้ว อันนั้นบ่ แบบนั้นบ่
เออ เหมือนกัน แล้วก็เล่นคนแคนเขากินหมดละ บอกเขาว่าเห็นได้นักสลีห้าวแต่ว่า
แบบอันอยู่ดอนน่ะเนาะ แม่นบ่ ผู้อันฮาวๆ อันเหนียวๆ หวานๆ น่ะ
อันนั่งอยู่ก่อน
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน อันนี้หลานสายเก็บเฮ้อเด้นี่นะ ถั่วกับมะเขือ อันนี้พ่อลุงเพิ่นหาย อันนี้ FC ซื้อ เพิ่นเก็บสองเทื่อแล้ว เก็บหายสองเทื่อเลยเด้
อันนี้
บ่ มะสลีนะ แต่ยังหลาย ยังมีทันเคิ่งดอก เก็บหายสองเทื่อประมาณ 10 สอบนี่แหละ เฮือเดียวเลย เฮือเดียว แต่ว่าเฮือโลงเนาะ ยังหลาย
เอาเว้านำ สบายดี เขาว่า
เออ เพิ่นว่าเว้าได้
โอ้ย เพิ่นเก็บเขาแล้วนะ ไฟไหม้
ไฟไหม้เลยนะ ดำปื้อๆ อยู่
เอาว่าเสื้อไผ่นี่
เออ
อ๋อ สิก็มันยังปิ้งมา
แล้วข้าวโพด หมากถั่ว แล้วก็มะเขือพี่น้อง
แล้วไอ้ชอบเขาแล้วนะ
พี่ละ ให้เป็นผัก เห็นว่าหน่วยมันก็สับอยู่เนาะ มันก็เต็มดีอยู่ มันก็มีได้แบบว่า มันก็มีได้แห้วห่าง คือปีก่อนนะแห้วอยู่ห่าง ปีแรกนะนะ เดี๋ยวนี้ฮู้จักแล้วมันก็มีห่าง แล้วแต่ละเยอะเอ็ดนั่นแหละก็เอ็ด มันนี่ก็มาบ้านพี่น้อง เอาไปต้มเลย เอาไปต้มโลด แล้วต้มโลด เอาไปต้มโลดบัดนี้
บักใหญ่เลย
เด็กน้อยไปซะ เออ คันมีมือผู้บ่ พอมันยังมีพอบ่ส่ำนี่ เออ เพื่อสิมาได้ก็โยพอแฮง อย่ามานำพัด อย่ามานำ โอ้ ขี้ฝุ่นก็เนาะ คันขี่รถโล่งพัดมันกดนั่นกดนี่ เออ กระจกก็กดเอง <laughs> ก็เลยโยเอา เออ เพิ่นไปดิ้น แซ่บบ่ลอย อันนั้นเอ็ดกินนะ ปิ้งเขียดนะ
มีกินเด้อ ตอนนี้กิน หุงข้าวผัดหมู
มันก็ไม่ต่างกันเนาะ อยู่เฮือนก็ เมื่อคืน วังเช้านี่ก็กับป้า ซั่วมะเขือนี่แหละ เสือเขียด <laughs> ก็ยังหมดคือเก่า
ก็มีเด้อ
ปีแล้วก็กิน จักจะกินเปิ้นเนาะ แต่ละมื้อ โอ้ อันนี้ โอ้ เขาเจ้ากินได้ กับป้าเขาลุงต้ม มื้อเช้านี่ก็ต้มเขียดพร้อม <laughs> ต้มเขียดจ้ำแจ่ว กินได้
ละมาเพิ่นละ
ป้านะ มาช่วงว่าทางลักนั่นแล้ว แล้วนา เราได้นาเด้แหละ เรามาเซ็นนา แล้วเลือกตั้งนี่แหละสิเมือ แต่กี้ว่าจะเมือ แล้วเพิ่นยังถ้าเลือกตั้งก่อนบัดนี้ วันที่ 22 เลยเนาะ
22 หมดประเทศ
เนี่ย หมดประเทศ บ้านประเทศลาวเฮา
มีได้ไปเสือและผู้ละอยู่เสืออยู่หั่น
นอกจากผู้อยู่กรุงเทพฯแล้วก็สละสิทธิ์บ่ เฮามันอยู่กรุงเทพฯเนาะ
เขามีมา
เขามีมา เอาแต่ผู้อยู่บ้านเนาะ อยู่ประเทศ
ผู้ถอเขาผู้ไป ว่าผู้ในบ้านผู้มีถอเขาผู้ไปแหละ เขาผู้ไปได้หลาย
เลือหาวัดเฮานี่ หรือว่า
อยู่บ้านท่าพุ้นเนาะ
บ้านเฮานี่เลยอยู่บ้านท่าบ่
คือเก่าเนี่ย บ้านเฮานี่มีหลาย บ้านมีโลง ในบ้านนั้นได้เบิกอยู่ช่วงในบ้านนี่บ่
อยู่หาบ้านนั่นแหละ
บ้านมันบ่ บ้านน้องแต้มันนั่นแหละ
น้องแต้กับนาโมงสองบ้าน เขาเจ้าว่า นาบ่เขาก็เลยถอนาบ่
มันนั้นพลเมืองมีฮอด ว่าง่ายแค่มีได้ มีได้
คือว่าบ้านโลงอยู่บ้านเฮาก็
โลงมันมีฮอด คือว่าพลเมืองมันมีพลเขาว่าไป 800 มันบ่ต้องได้ อันนี้ก็ มันคือเขาก็ไปทางฝั่ง
มันรวมกันเนาะ
ปลูกปนาคำมันเดียวกันเนี่ย เขาสองบ้าน
บ้านติ้วด้วยค่ะ
มันชื่อมันบ้านเดียวเลย มันต้องคนละบ้าน
มันเขาก็แบบบ้าน โอ้ บ้านน้อยหนองสะ บ้านเปิ้นเด้เนาะ มันรวมกัน
หลาย
บ้านโนนน้ำแทงหมู่นะ
ลงป่าหมู่นะ บ้านนะ กลุ่มเฮานี่นะ
โดย
คือเขา
เด็กน้อยยังไปดิ้นเนาะ ค่ำๆนะพี่น้อง ตะเว็นก็สิตกนะ
2-3 มื้อแล้ว ว่าคืนนี้ก็จะไปซักยาลำ
เป็นหวัดบ่ เป็นหวัดหรือเป็นเพ้อ
เป็นหวัดแล้วก็ไข้อยู่ซื่อ
ตั้งแต่เจ้ามา
ตั้งแต่มื้อวานนั้นนะ
ไข้แล้วก็
ไข้สั่น แม่นมื้อนั้นอะ มื้อสิ้นหมานะบ่ ค่ำมาบ่
สั่นโฮมๆ ตั้งแต่คืนก็บ่ไหว
นะ ค่ำมาแหละตัว
ได้ซักยามื้อเลยซะ
2 โมงนี่แหละ
ซักยาก็หมดอัน 450 แต่หากก่อนนะ 800
โอ้ย จะไข้ก็ไข้แบบฮัลโหล
โอ้
ตำบักหุ่งเผ็ดน้อย ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งของนะ
ปูเองบ่ อ๋อ ทีมพี่น้อง
กินโหนี่กินโหอยู่กันโหผักนี่กินโห
ผักกับผู้ไปอยู่เหิน
หึ
อยู่กับสมบูรณ์ผู้ผัก
เออ
อยู่อันนี้เดือกิน ไอ้มันน่ะก็เชกินน้ำมะนาวล่ะคือว่าอะไรอยู่ห่างๆอยู่แต่มะนาวกับหมดละ
คันไอเจ็บคอนะลางเทื่อก็กิน คันเจ็บคอนำนักเลยไอ
ที่เด้อปิดแก้ม
มันได้เจ็บ
บ่
นะ
เห็นนะคันเจ็บคอเลย คือว่าแล้วมันมีได้เจ็บเนาะได้แต่ไอ
เจ็บมันไอ
โหอะไรไม่ได้เจ็บหรอก
เขากินนั่นนะบอกอยู่ก็มีกินเหอะ เขากินน้ำเกลือก็มาเกาะนั่น
มันหลายอย่างของมื้อนี้แนวโปเนาะเนาะ
รู้จักชื่อกับเกลือ
โอ้ยเขาจะเสียได้กินมีถ้อย
ฮะ กินแล้วกินเธอเดียวยาเพื่อแล้วเคย
มีถ้อย มันมีได้เธอเดียว
ดีแล้วกินเธอเดียวนะ
ไปดิ้นกับย่ำกินคือข้าว
ว่าเขาก็เขากินอยู่เรื่อยๆแหละงกมันมีดีตัวไร
ไขได้แล้ว
เออ
ใครอยู่ที่ได้กินข้าวยังมีแช่
เข่าอยู่ไข่อยู่แล้วแต่ว่า
กินข้าวยังมีแซ่บ
แข็งแข็งแรงอยู่แล้วเจ้านี่แหละ
ต้องใช้ช่วงนั้นเนาะอันก้นมันนะเนาะมันตาแดดโพด
เป็นวัดตั้งแต่พุ่นแล้ว
ของก้นมัน
เป็นคนมัน
แดดแดดอะไรหรอ
แดดนั่นแหละช่วงนั้นวัดจะไข่ได้แล้วมีวัดไปสิ
ไปแล้ว
จะมันยังมืออยู่แล้วก็ตัวกระตูนี่ มีได้เฮือได้แหงตัว
ไม่เคยไม่ไปพระเจ้า
ปลาช่องอย่าไปบ่
ไปอยู่กันที่จะไป
ยังไม่ได้บอก
บัดไปเพื่อจะส่งมาปะพาไป
เออเดี๋ยวสิพาไปเนาะจะไปเพื่อเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ผ้าห่ม
อย่าได้ผ้าห่ม เดี๋ยวสิพาไปดอกมันจะไปนะ
ยันหมดยันมันหมดเท
เออไปไป
ปีละเยอะ
ยาชัน
ยังเงินหมด
มัน
อย่าชื่อไหมเพิ่มมีได้ผ้าห่มห่มบ่
จะได้ผ้าห่มเอง
เจ้าน่าจะได้นะ
จะได้ผ้าห่มคนเดียวหมดก็จะได้อาแม่นั่นแหละจะได้
เออผ้าห่มมันนะ
มันก็เอาแล้วหูไปไหน
เอาไปให้
ตั้งอะไรนี้พวกเขาอันชื่อแต่กรุงเทพตั้งอันพลังทองพลัง
ได้เท่าไหร่ว่าไปให้นะ
ใครยังว่าชื่อเขาเบิ่งนี่ ช่องนี้
มีเรื่องอะไร ได้พอทองนี่ได้เอามาได้เจ้า มองหนังเจ้า
ก็มาเห็นอัพพอชื่ออันนี้มงลอยๆอันน้อยๆอันนี้
หายบ่นะ
ในช่องอันนี้
หายเลิกอ่ะ
เขามาชื่อไทยเวียงจันทน์
ฮะ
ไทยเวียงจันทน์
เพื่อจะหาย
เอ้า
ก็เราไปให้อยู่ห้านขำพู
บอก
เอาอย่าหาย
สิหาย
ได้จ้างกันนะก็หายไปเลย
เออ
เขาคือมีไปหาอยู่กับฮ้านคำโลด
โอ้ย เขามีจักนี่ได้
โอ้ย ฮ้านคำมันจะว่าได้ราคาดีกว่ามันจังเนาะ อันนี้เขามาหาซื้อไปหายมันกะถืกแล้ว
บ่เนาะ เอาไป
ไปปากช่องมันสิได้หลายกว่า
อันว่าไปอันปากช่อง
เออ ได้ 3,000 จะเอาไป
เออ เกี่ยวว่าย่านกว่า พอไปหายคันแนวนี้เขาก็หลำเอาแล้ว
จังว่ามีถามคือจะดี
ว่าอย่าไปละ นั่นแหละ
ก็จังนั้น
ไปเยอะ ปากช่องนะ เออ บัดไปก่อน ได้ไปอยู่แล้ว
ไทเวียงจันทน์
ไทเวียงจันทน์ คนเวียงจันทน์
เอาหน้าก็หาย
เออ ก็แล้วไปหาอยู่ฮ้านกับผู้เนาะ
ข้างหลังนั้น อย่างกินดีแล้วเนาะ ข้ามาชื่อตะกี้นั้นได้มาทางนี้นะ ได้ 200
โอ้ย
เขามาหาชื่อเขาจะหาย
เออ
ว่าเอาไปให้ปากช่อง เขาก็ไม่ได้ว่าจะเอาไป ไม่ได้ว่า
ไปหาอยู่ฮ้านมันดีกว่า
700
เออ นี่พี่น้อง ปิ้งเขียด
โอ้ เอาแม่
อาหารแลง สุกแล้วแหละเนาะ อาหารแลงไว้ใช่ปะนี่
นี่ให้แล้ว แล้วอันกระตาแดดนะ แกะไว้แล้วให้แล้ว เดี๋ยวให้มันเยอะ
อาหารแลงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ปิ้งเขียด คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี